แกะแตงโมค่ะ แกะแตงโม แกะมาได้ เยอะแล้วนะคะ แกะไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะเสร็จนะคะ วันนี้มีเพื่อน ฝรั่งนะคะ เขาอยากได้แตงโมแกะสลัก เขาให้ว่าทำให้ สองลูก เราก็ต้อง ทำให้เขาหน่อยเพราะว่า ฝรั่งเขาสนใจ แกะสลัก ให้เขาหน่อยนะคะ เขาสนใจเขาอยากเอาไปให้ พ่อแม่เขาดูนะคะ ฝรั่งเขาสนใจงานแกะสลัก เขาอยากไปให้พ่อแม่เขาดูเพราะว่า คนแก่ บางคนเขา ไม่ได้เล่นโทรศัพท์นะ เขาก็จะไม่ได้ท่องโลกโซเชียลมากมาย ลูกชายก็เลยอยากให้แม่ เห็นแตงโมแกะสลัก แตงมัน เหี่ยวนะคะ แตงมันไม่สด แล้วสีมันก็ไม่ค่อยจะแดงเท่าไหร่ นี่ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นดอกไม้นะคะ เขาจะเอาดอกไม้ เราไม่มีเวลามากนะคะ วันนี้ว่าไม่มีเวลา มากมายที่จะมานั่ง ประดิษฐ์ประดอยนะคะ เพราะว่า งานเยอะมากค่ะ คิวแน่น วันนี้คิวแน่นทั้งวันเลย ต้องรีบทำอันนี้ต้องตื่นแต่เช้าเลยนะคะ ตื่นแต่เช้ามาเลยเพื่อที่จะมาทำอันเนี้ย ให้เพื่อน แล้วก็ ต้องรีบทำให้เสร็จก่อนที่จะ พาลูกไปแข่งกีฬานะคะ แล้วเราก็จะอยู่ยาวกับลูกเลยแข่งกีฬามันใช้เวลา นาน หลายชั่วโมงนะคะ กว่าจะแข่งกีฬาเสร็จ ยังไม่มีใครตื่นนะคะว่าตื่นมาแต่เช้าเลยว่าตื่นเจ็ดโมง เจ็ดโมงเช้า เพื่อที่จะมาทำอันนี้ให้เขาเสร็จ ก่อนที่เราจะออกจากบ้าน นี่ค่ะ มันก็จะสวยงามอย่างนี้นะคะ ดอกอันนี้มันเหมือนจะ ง่ายนะคะ แต่มันต้องลงล็อกของมันนะคะ มันมีล็อกล็อกล็อกของมัน บางทีแกะไปแกะมานะคะ เราต้องดูล็อก ต้องให้มันลงล็อกของมันนะคะ สมัยก่อนนี้นะคะ เมื่อ ยี่สิบปีแล้ว ยี่สิบปีแล้วค่ะ ยี่สิบปี มีอาจารย์ จาก มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ สมัยนู้นนะคะ ยี่สิบปีที่แล้ว เขามาสอนแกะสลักนะคะ แต่ว่าก็ได้เรียนตั้งแต่ตอนนู้นเลยนะคะ อาจารย์บอกว่า อาจารย์สอน ฟรี แต่อาจารย์ ขอร้อง ว่า ไม่ให้สอนฝรั่ง นี่ค่ะ เราทำให้เพื่อนฝรั่งเราได้แต่เรา แต่เราไม่สอนให้เพื่อนฝรั่งเราทำนะคะ เพราะว่าสมัยก่อนนู้นนะอาจารย์เคยบอกว่า เรื่องงานแกะสลักอ่ะมันเป็นของคนในรั้วในวังใช่ไหมคะมันเป็นของแบบเจ้านายในวัง แล้วคราวเนี้ยพอประเทศเปิดเสรีมีคนจีนเข้ามาค้าขายมากขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็เกิดการแลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนการแกะสลัก แล้วคราวนี้ก็รู้อยู่พี่จีนอ่ะเขาเก่งใช่ไหมคะ เขาก็ก๊อปปี้เขาหัวไวอ่ะเขาก็ก๊อปปี้แล้วเขาก็จะบอกว่าแกะสลักเป็นงานที่เขาทำเป็นทำได้อะไรประมาณนี้นะ อาจารย์ก็เลยขอร้องว่าห้ามสอนต่างชาติ สอนคนไทยด้วยกันได้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าคนไทยเขาอยากมาเรียนไกว่านะว่าสอนฟรีเลยนะ สอนฟรีไปเลยค่ะ เพราะว่าเราเรียนมากับอาจารย์ที่สอนให้เราฟรีๆ เราก็มาเผยแพร่ให้เด็กๆให้คนรุ่นใหม่ ให้เขาทำได้เหมือนเรา สอนฟรีนี่ค่ะ นี่ก็สวยแล้วนะในแค่นี้สำหรับสำหรับลูกนี้นี่โอเคแล้ว นี่ค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลามาก ไม่ต้องเยอะแยะมากมาย คราวนี้เรามาลุยกับอีลูกนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำลูกนี้ต่อค่ะ